คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนิดนึงเพราะว่า นอกจากว่า สมรรถนะนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ยดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับมีอย่างหนึ่งที่ หลายๆคนนะครับอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับมาดูข้างในดีกว่า Chevrolet Captiva คันนี้เนี่ยครับ ผมให้คุณหาเบรกมือดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนที่เท้าก็ไม่มีครับที่มือก็คงไม่ใช่ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เอ๊ะมันไม่มีแค่นี้เอง ง่ายๆครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู แค่ดึงแค่นี้ครับ แค่นี้ครับเบรกมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าจะปลดเบรกมือครับเหยียบเบรก กดลงไป ปุ๊บ เรียบร้อยครับแค่นี้เองเห็นไหมครับง่ายมากเลย สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการมอสกินซ่านะครับรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ มองจากภาพข้างหลังแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยอยู่ในนิทรรศการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นงานศิลป์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับหลายคน เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนอาจจะอ๋อแต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหน นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อารีนาเทนนะครับใจกลางสุขุมวิทนะครับ ก็คือทองหล่อซอย10ถ้าเข้าจากทางเอกมัยนะครับก็เข้ามาเนี่ย สัก200 เมตรก็จะมาเจอที่อารีนาเทนนะครับตรงนี้มีฟังกี้วิลล่ามีสนามฟุตบอล และนี่ครับ ผมกำลังจะเดินขึ้นไปร้านแซบอีลี่ครับ ซึ่งเป็นร้านที่หลายๆคนรู้จักแน่นอนนะครับที่นี่เขาอาหารเขาแซ่บเขาเด็ด แต่วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นพิเศษมากๆเลยที่ผมจะมาเจอกับเจ้าของร้านก็คือลูกสาวคุณตันนั่นเอง เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มาเจอนะครับเพราะว่าเขาชวนให้ผมมาชิมเมนูใหม่ แต่ผมยังไม่รู้ว่าเมนูอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมว่าอย่ารีรอนะครับเราตามไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงไปครับ เอาตายแล้วคุณผู้ชมครับ ผมเจอ คุณตันครับ ผมไม่นึกว่าเขาจะมาด้วย เดี๋ยวต้องเข้าไปทักเขาก่อนเพราะว่าอันนี้มันร้านของลูกสาวเขาฮะ ใช่ไหมฮะเจอผู้ใหญ่ก็ต้องทักนะครับ คุณตันสวัสดีครับ คือดีผมก็มาถ่ายกับ คือนัดกับลูกสาวคุณตันนะครับว่าจะมาถ่าย ร้านแซบอีลี่นะครับ สวัสดีครับคุณตันครับ ตันครับ ไอ้พวกผมเลย ไม่เข้าใจเลย